นี้นะฮะเราจะไปพูดคุยถึงมาตรฐานโรงพยาบาลสนาม เพราะว่าไม่ได้มีแค่เฉพาะในจังหวัดสมุทรสาครเท่านั้น ตอนนี้ทั่วทั้งประเทศก็ต้องเตรียมความพร้อมที่จะจัดตั้งกันแล้ว ท่านรองอธิบดีกรมการแพทย์นายแพทย์มานัสโพธาภรณ์จะมาพูดคุยเรื่องนี้กับเรา สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ครับในเบื้องต้นตอนนี้อยากจะทราบถึงมาตรฐานนะครับของโรงพยาบาลสนามที่จะเกิดขึ้น แน่นอนว่าตอนนี้เราเห็นตัวอย่างของสมุทรสาครแล้ว แต่ว่าถ้าจังหวัดอื่นๆจะมีการจัดตั้งเนี่ยมาตรฐานจะต้องไปประกอบไปด้วยประเด็นใดบ้างครับคุณหมอ
ครับ คือจริงๆคำว่าโรงพยาบาลสนามมาตรฐานก็คือเป็นมาตรฐานเปรียบเทียบได้กับมาตรฐานของโรงพยาบาลนะครับ เพียงแต่ว่า
ครับ
จัดตั้งขึ้นในสถานการณ์เฉพาะหรือในความที่ต้องการพิเศษในเวลารวดเร็วนะครับ
อืม
ขอเรียนว่าโรงพยาบาลสนามเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เราใช้สังเกตอาการ กลุ่มที่ให้ผลตรวจเชื้อโควิดเป็นบวกแล้วก็ไม่มีอาการเนาะ
ค่ะ
ในกรณีอย่างเนี้ยนะครับ เพื่อเอามารวมกลุ่มกันแล้วก็สังเกตอาการนะครับ เพราะฉะนั้น มาตรฐานที่เราให้ความสำคัญมากที่สุดคือเป็นมาตรฐานเรื่องของการควบคุมการติดเชื้อนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นมาตรฐานใกล้เคียงกับโรงพยาบาลเรื่องการดูแลผู้ป่วยระบบรักษาพยาบาลรวมถึงการส่งต่อครับผม
ค่ะ
ครับ
แสดงว่าไม่ใช่ที่แบบว่าโรงพยาบาลรับไม่ไหวล้น แล้วก็ถึงมาที่โรงพยาบาลสนามใช่ไหมคะ
เอ่อจริงๆเป็นการเตรียมความพร้อมครับ เนื่องจากว่าจากข้อมูลที่เราเห็นรายวันพร้อมกันเนี่ยนะครับ เราเห็นว่าสถานการณ์ถ้าเกิดมีการควบคุม การระบาด ซึ่งอาจจะมากขึ้นเนี่ยเราก็ ตั้งสถานการณ์ว่าในสถานการณ์ที่มันแย่หรือว่ามันไม่ไม่ไม่น่าจะเกิดแต่อาจจะเกิดขึ้นเนี่ย เราต้องเตรียมความพร้อมรองรับสถานการณ์นี้กรณีที่เตียงนะครับ
ครับ
ในโรงพยาบาลไม่พอรองรับการให้บริการหรือดูแลผู้ป่วยเนี่ยเราไม่อยากเห็นภาพที่เกิดขึ้นในหลายประเทศที่เราเห็นมาว่า ระบบสาธารณสุขล้มเหลวอันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องมีการเตรียมความพร้อมครับ
ครับ
ค่ะ
อืมตอนนี้พื้นที่ควบคุมสูงสุดได้มีการวางจุดที่จะจัดตั้งเป็นโรงพยาบาลสนามครบถ้วนหรือยังครับคุณหมอครับ
ครับอันนี้เป็นข้อสั่งการของท่านปลัดกระทรวงเลยนะครับที่ประชุมทุกวันเช้านะครับว่า
ครับ
ในในเขตที่เป็นสีแดงพื้นที่สีแดงเนี่ยให้ประเมินศักยภาพนะครับความพร้อมของเตียงเตียงที่จะรองรับ กรณีคนไข้ที่มีโควิดขึ้นมานะครับว่าถ้าสถานการณ์ถึงเวลาหนึ่ง แล้วจำนวนเตียงอาจจะไม่สามารถรองรับได้ทั้งหมด อาจจะต้องมีพื้นที่พิเศษเพื่อควบคุมและสังเกตอาการเนี่ยให้
ครับ
ลงให้จังหวัดเขตนะครับพิจารณาตั้งโรงพยาบาลสนามอย่างที่เรารับทราบกันในพื้นที่เขตห้าจังหวัดสมุทรสาครหรือพื้นที่เขตหกเป็นตัวอย่างครับ
ค่ะ
อืมแล้วตอนนี้ทุกจังหวัดมีครบหรือยังครับคุณหมอที่จะ
อืม
เอ่อ
หาพื้นที่ในการจัดตั้ง
อยู่ในระหว่างการดำเนินการครับแต่พื้นที่ที่มีความเร่งด่วนเนี่ยตอนนี้ถ้าจะเรียนแล้วก็คือเขตห้าเนี่ยก็มีการดำเนินการอยู่ระดับหนึ่งแล้วก็เริ่มเปิดดำเนินการในบางหน่วยแล้วนะครับเขตหกก็ทราบรายงานมาว่ามีหลายจังหวัดโดยเฉพาะที่มีการระบาดสูงเนี่ยก็มีการเตรียมความพร้อมแล้วครับ
ครับ อืม
ค่ะ คือเราเห็นเวลาที่สื่อรายงานนะคะ จะเห็นภาพของครุภัณฑ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเตียงนะคะ เป็นอุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการดูแลผู้ป่วยเนี่ย ลงไปอย่างพรึบพรับเลยเวลาที่มีการจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม แสดงว่ามีการเตรียมพร้อมเอาไว้อยู่ในบางส่วนหรือเปล่าคะ
ครับจริงๆแล้วเรื่องเตียงอุปกรณ์ตรงนี้เนี่ยไม่ค่อยน่าเป็นห่วงนะครับจุดสำคัญที่หลายท่านจะทราบก็คือความเข้าใจนะครับว่าระบบหรือพื้นที่ที่ต้องใช้ในการควบคุมสังเกตอาการเนี่ยนะครับชุมชนจะมีความกังวลสูงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยอันดับแรกเลยก่อนที่จะอุปกรณ์ต่างๆเรื่องความเข้าใจของชุมชน
ครับ
ให้มั่นใจได้ว่าระบบที่เราลงไปเนี่ยต้องควบคุมและป้องกันการติดเชื้อแพร่กระจายจริงๆไม่ถึงกับชุมชนนะฮะเจ้าหน้าที่บุคลากรที่เราเอาลงไปในพื้นที่ปฏิบัติงานก็ต้องมีความปลอดภัยด้วยนะครับ
ฮะ
อืม
อันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญที่หนึ่งเลยส่วนเรื่องอุปกรณ์เนี่ยจริงๆแล้วระบบในสาธารณสุขเราเนี่ยจะมีการเสริมจากหน่วยต่างๆถ้าไม่สามารถจะหาได้ในพื้นที่เขตเราก็สามารถจะระดมจากหน่วยอื่นเข้ามาได้ครับ
ครับแล้วพอพูดถึงเจ้าหน้าที่บุคลากรแน่นอนว่าปกติก็ดำเนินการกันอยู่ในโรงพยาบาลพอมีโรงพยาบาลสนามแยกไปก็ต้องไปช่วยดูแลตรงนั้นด้วยแล้วถามว่าความเพียงพอของบุคลากรตอนนี้เรามีความเพียงพอในทุกพื้นที่ไหมครับคุณหมอครับ
คือในสถานการณ์ ลักษณะนี้เนี่ยนะครับเราก็จะจำแนกว่า สมมติว่าโรงพยาบาลที่อยู่ในเขตสีแดงเนี่ย หลักสำคัญนะครับคงจะอยู่ที่ตัวฐานที่โรงพยาบาลเป็นหลักนะครับอย่างกรณีเขตห้าสมุทรสาครเป็นตัวอย่างที่ดีมากว่า เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลที่ปฏิบัติงานในโรงพยาบาลสนามเราก็จะร้องขอความร่วมมือหรือ จิตอาสาจากเขตที่ยังไม่มีการระบาดหรือเป็นเขตเฝ้าระวังพิเศษสีเหลือง ก็ระดมทีมเข้ามาช่วยกันครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยพอเรามีการระดมทีมกันมาเยอะๆ เรื่องขวัญและกำลังใจของเจ้าหน้าที่ การปฏิบัติงานในพื้นที่เสี่ยงเนี่ยค่ะ เขามีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหน หรือว่าเขาจะต้องเสียสละค่ะ เป็นบุคคลที่ต้องเสียสละมาทำงานในพื้นที่เสี่ยงแบบนี้ค่ะ
ครับก็อันนี้เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมนะครับ ที่บุคลากรสายสาธารณสุขเรามีจิตอาสาและพร้อมที่จะเข้าไปปฏิบัติงานไม่ เลือกว่าจะตรงจุดไหนอย่างไรนะครับอันนี้ต้องขอชื่นชมแล้วก็ฝากให้กำลังใจด้วยอาจจะมีบ้างที่ ใช้คำว่าอ่อนล้าหรืออ่อนเพลียนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ทำให้การดูแลไม่สมบูรณ์เต็มที่ก็อย่าเพิ่งตำหนิบุคลากรเราเลยนะครับผมอย่าเพิ่งออกสื่อหรือไป
ครับ
ตำหนิอะไรต่างๆควรจะให้กำลังใจมากกว่าอย่างที่เราเห็นกันโดยทั่วไปนะครับผมอันนี้
ครับ
ก็จะช่วยทำให้พวกเราเนี่ยมีขวัญกำลังใจในการทำงานมากนะครับ
ครับอีกประเด็นหนึ่งครับท่านรองตอนนี้เราเห็นผู้มีจิตศรัทธาในพื้นที่เนี่ยนะฮะอย่างที่จังหวัดสมุทรสาครเลยท่านนายกอบตเขาบริจาคที่เลยในการที่จะจัดตั้งเป็นโรงพยาบาลสนามแบบนี้เนี่ยถ้าในพื้นที่อื่นๆยังมีบุคคลที่อยากจะเข้ามาร่วมในส่วนนี้ด้วยเนี่ยเขาต้องติดต่อผ่านหน่วยงานไหนหรือว่าสาธารณสุขจังหวัดได้เลยครับท่านรองครับ
ใช่ครับโดยโครงสร้างเนี่ยนะครับคนที่จะดูแลเรื่องความพร้อมแล้วก็สถานการณ์ จำนวนเตียงที่กำลังจะขาดแคลนก็จะเป็นท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดจะเป็น จุดหลักที่ประเมินสถานการณ์นะครับเพราะฉะนั้น กรณีที่มีความพร้อมในพื้นที่หน่วยที่จะต้องอาสาเข้ามาเนี่ยก็สามารถประสานไปที่นายแพทย์สสจได้ครับ
ฮะ อืมมีข้อกังวลในเรื่องนี้บ้างไหมครับว่าจะต้องเป็นพื้นที่อย่างไรถึงจะจัดตั้งเป็นโรงพยาบาลสนามได้ครับคุณหมอ
อ๋อ ครับผมขอบคุณมากครับคือประเด็นที่ สำคัญมากก็คือเพื่อความสบายใจของพี่น้องประชาชนที่อยู่รอบๆพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
อันดับแรกเลยเราจะดูเรื่องการระบายอากาศระบบถ่ายเทอากาศเนี่ยถ้า
ครับ
มีอากาศหมุนเวียนได้ดีไม่อับนะครับเพราะฉะนั้นเชื้อมันก็จะไม่ แพร่กระจายหรือว่าทำให้เกิดปัญหาการติดเชื้อมีความเสี่ยงการติดเชื้อดังนั้นเราจะเน้นเรื่องระบบระบายอากาศที่ดีนะครับผมข้อที่สำคัญอันที่สองคือถ้ามันไม่อยู่ใกล้ชิดกับชุมชนแออัดนะครับในพื้นที่แบบติดกันมากเนี่ยก็จะทำให้มีการเว้นระยะห่างหรืออย่างน้อยเนี่ยมีระยะห่างจาก
อืม ครับ
พื้นที่ที่เราควบคุมเพื่อสังเกตอาการเนี่ยนะครับอันที่สามคือระบบที่เราพูดถึงว่าระบบของโรงพยาบาลระบบควบคุมการติดเชื้อหรือกับระบบกำกับเชื้อนะครับ
ครับ อืม
ระบบสุขาภิบาลเป็นระบบสำคัญที่เราให้ความสำคัญต้องไปประเมินว่า มีปัญหาไหมพูดง่ายๆก็คือห้องน้ำสุขาแล้วก็พื้นที่อาบน้ำเนี่ยจะต้องมีการ
ครับ
ค่ะ
บำบัดน้ำก่อนเข้าสู่ชุมชนครับ
อืม
อืมอันนี้ก็จะต้องดูในแง่ของ location ว่าในเรื่องของการเดินทางด้วยเรื่องของความพร้อมที่จะเป็นโรงพยาบาลสนามได้นี่ก็ต้องพูดคุยกับทีมสาธารณสุขอีกครั้งหนึ่งขอบพระคุณนะครับคุณหมอสำหรับข้อมูลวันนี้นะครับ
ใช่ครับ ครับผมขออนุญาตเสริมอีกนิดนึงสำหรับหน่วยที่จะ
ได้ครับ
เสนอตัวเข้ามาเนี่ยเมื่อกี้พูดถึงเรื่องระยะทางจริงๆมีนัยยะอีกอันหนึ่งก็คือว่า
ครับ ฮะ
จุดถ้าอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลอันนี้จะเป็นประโยชน์เพราะว่าการสังเกตอาการเนี่ยกรณีที่อาการทรุดลงหรือจำเป็นต้องเข้าโรงพยาบาลเนี่ย
อืม
อืมต้องรีบส่งต่อ
ถ้าระยะทางและการนำส่งใช่ครับจาก
ค่ะ
โรงพยาบาลสนามหรือพื้นที่ควบคุมเนี่ยไปถึงโรงพยาบาล การขนส่งเนี่ยค่อนข้างสะดวกเนี่ยก็จะได้ประโยชน์ตรงนี้ด้วยเทียบกับพื้นที่ที่การเดินทางไม่สะดวกเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นลำดับความสำคัญ
อืม
น้อยลงไปอีกครับผม
ค่ะ
ครับคุณหมอขออนุญาตช่วงสุดท้ายถ้าจะต้องทำความเข้าใจกับประชาชนที่เขาอาจจะอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลสนามเนี่ยให้เขามีความมั่นใจว่าถ้ามีโรงพยาบาลสนามอยู่ตรงนั้นเนี่ยไม่ได้เกิดความเสี่ยงเหมือนกับที่หลายๆคนคิดกันนะครับคุณหมอ
ครับจริงๆแล้ว กระทรวงสาธารณสุขทำงานสนับสนุนการประเมินพื้นที่อยู่แล้วแล้วก็เราจะต้องเข้าไปตรวจสอบระบบตามที่เรียนให้ทราบระบบระบายอากาศระบบควบคุมการติดเชื้อระบบบำบัดน้ำเสียนะครับแล้วก็ระบบจัดการขยะติดเชื้อเนี่ยเป็นระบบที่สำคัญมากก่อนที่เราจะ เลือกพื้นที่เพราะฉะนั้นเนี่ยให้อุ่นใจได้ว่าการที่ทางพื้นที่นะครับ เลือก พื้นที่นี้เป็น พื้นที่ควบคุมหรือโรงพยาบาลสนามเนี่ย ก็จะไม่มีผลกระทบกับการติดเชื้อของชุมชนเพราะว่าอย่างที่เรียนให้ทราบแล้วก่อนที่จะถึงชุมชนเนี่ย
อืม
ครับ
ค่ะ
บุคลากรก็จะต้องปฏิบัติงานในพื้นที่นั้นด้วยเราก็ต้อง
อืม
ให้บุคลากรที่ปฏิบัติงานมีความปลอดภัยด้วยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ใช่ครับ
เนี่ยพี่น้องประชาชนอุ่นใจได้ว่าการที่หน่วยงานเลือก พื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งเนี่ยน่าจะผ่านการพิจารณามาอย่างดีถ้วนถี่แล้วครับผม
ค่ะ
ได้ครับ วันนี้ขอบพระคุณนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจทีมแพทย์ที่ไปจัดตั้งโรงพยาบาลสนามกันด้วยครับ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะนาย
ครับผม
ขอบพระคุณครับ
แพทย์มนัส
ขอบพระคุณครับ
โพธาภรณ์นะคะท่านรองอธิบดีกรมการแพทย์ค่ะวันนี้ก็ชัดเจนแล้วค่ะสำหรับโรงพยาบาลสนามที่จะมีโอกาสตั้งขึ้นในพื้นที่ควบคุมสูงสุด
อืม ใช่
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด จังหวัด
จังหวัดทั่วประเทศไทยนะคะก็ต้องทำความเข้าใจกันเพราะว่าคุณหมอบอกว่ากระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยเข้าไปเป็นหน่วยงานดูแลเรื่องของพื้นที่ว่าผ่านมาตรการระบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นการระบายอากาศนะคะระยะห่างระหว่างชุมชนกับพื้นที่นะคะหรือระหว่างโรงพยาบาลสนามกับโรงพยาบาลหลักนะคะรวมถึงเรื่องของระบบสุขาภิบาลด้วยถ้าผ่านมาตรการทั้งหมดเนี่ยแสดงว่าปลอดภัยทั้งคนทำงาน
นะฮะ ครับ อืม ครับ เออ
ทั้งคนป่วยทั้งชุมชนที่อยู่รอบๆ
ครับ ใช่คุณหมอก็พูดชัดว่าจริงๆในโรงพยาบาลสนามเนี่ย ถ้าไม่พูดถึงชุมชนที่อยู่ข้างๆเนี่ย เขาต้องเอาความปลอดภัยของคนที่ปฏิบัติหน้าที่ในนั้นเป็นหลักอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าไม่ปลอดภัยตั้งแต่ข้างในเนี่ยไม่ยอมให้เปิดแน่นอน
ค่ะ
<laughs> แล้วสิ่งสำคัญคืออย่างที่เห็นว่าใครที่อยากจะมีการบริจาคพื้นที่ก็ดี อยากจะเข้ามามีส่วนร่วมก็ดี ต้องพิจารณาในหลักเกณฑ์อื่นๆด้วยนะไม่ใช่แค่ว่ามีพื้นที่ที่กว้างเพียงพอและสามารถจัดได้เนี่ย
ค่ะ
ก็เรื่องของระยะทางก็ดีเรื่องของระบบระบายอากาศ อันนี้ต้องพิจารณาควบคู่กัน แล้วก็ให้ความมั่นใจกับประชาชนในบริเวณนั้นด้วยนะฮะ
อ่า
มีประชาชนในโทรเข้ามาคุณชาญวิทย์อยู่สมุทรสาคร ให้กำลังใจเลยนะฮะ บอกว่าเป็นชาวบ้านจังหวัดสมุทรสาคร ขอบพระคุณทีมแพทย์ที่ช่วยเหลือกัน แล้วก็ช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด